กรณ์กันฟ้ามีความสำคัญอย่างไร และทำไมในงานโซลาร์เซลล์ถึงต้องมีมัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูคำตอบกันครับผม อุปกรณ์กันฟ้านี้ครับหน้าที่ของมันก็คือคอยตรวจเช็คระดับแรงดันที่กระชากหรือกระโชกเข้ามาในตัวระบบโซลาร์เซลล์เองครับผมตัวอุปกรณ์นี้เมื่อตรวจเจอแรงดันที่มากเกินพิกัด ตัวกันฟ้านี้ก็จะระบายประจุหรือแรงดันที่เกินเหล่านี้ออกทางสายดินที่เรา เตรียมไว้ด้านล่างนี้ครับลงไปทางพื้น เพื่อเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ในงานโซลาร์เซลล์ของเรานั้น ได้รับความเสียหายจากแรงดันไฟกระโชกไฟกระชากที่มาจากทางไฟ ไฟหลวงเองหรือไฟ ที่มาจาก การฟ้าผ่า ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้สามารถบรรเทาหรือลดระดับความรุนแรง ของไฟกระโชกที่หลุดเข้ามาในระบบได้ ราคาที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นต้นไปจนถึง เก้าร้อย บาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับผม ซึ่งเพียงแค่นี้ ก็สามารถทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ของเรานั้น ปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น